สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแก้เอวกระโปรงออก2นิ้วนะครับลดลงไป2นิ้วนะครับ เริ่มแรกเราก็เลาะขอบออกก่อนเลยนะครับ วิธีที่เราจะทำก็คือเก็บจีบนะครับ ลดลงไป2นิ้ว กระโปรงทั้งหมดมีทั้งหมด12จีบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ ทำการ4จีบหน้านะครับ4จีบหน้าเราจะลดลงไปจีบละ1กระเบียดนะครับโดยเย็บไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ทำการเย็บจีบที่เหลือนะครับประมาณ1/16นะครับก็จะได้2นิ้วพอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เย็บกดจีบด้านนอกแบบนี้นะครับ เราจะต้องเย็บ จีบไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้รีดนะครับ เย็บจีบด้านในก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะมาเย็บกดจีบด้านนอกแบบนี้นะครับ จีบก็จะดูเล็กลงนะครับเพราะเราพับเข้าอีกนะครับ ครับเราก็เย็บ กดจีบแบบนี้นะครับ ทุกจีบเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ วัดเอวนะครับเอวที่เหลือนะครับ เอวที่เหลือวัดได้เท่าไหร่เราก็ไปวัดขอบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวัดเอวแป๊บหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องเฉลี่ย ทั้งหมดนะครับตัวนี้ได้30นิ้ว ครึ่งหรือ31นิ้วหย่อนๆนะครับ31นิ้ว3กระเบียดนะครับ30นิ้ว3กระเบียดนะครับ เราจะวัดตรง ตะขอนะครับตรงรอยพับตะขอ ครับเราก็จะเผื่อ สำหรับ ติดตะขอที่ตัวหลบข้างในอีกนะครับ เราทำการเลาะตะขอออกก่อนนะครับ เลาะตะขอเกี่ยวที่เป็นตะขอตัวเมียออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดเลยนะครับ เราตัดออกแค่นี้นะครับนิ้วครึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อพับอีกนะครับ เลาะ ทับคิ้วด้านบนออกนะครับ เลาะทับคิ้วขอบด้านบนออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเย็บตัดขอบนะครับ ครับทำการเย็บตัดขอบนะครับ เย็บตัดขอบประมาณ1/4นะครับ1/4หรือ1กระเบียดนะครับ พอเย็บตัดขอบเสร็จแล้วก็กลับออกมานะครับ ตรงไหนที่ ยังม้วนอยู่ด้านในก็ใช้ เหล็กแหลมนะครับในการงัดขึ้นมานะครับ งัดขึ้นมาให้ตรงเลยนะครับแบบนี้นะครับ ครับเรียบร้อยครับต่อไปเราก็ไปเข้าขอบกันต่อเลยนะครับ ขอบเราก็จะใช้ช็อคขีดไว้ ตรงที่เราวัดเมื่อกี้นะครับ เรายังไม่เย็บปิดขอบส่วนที่ยื่นออกไปนะครับ ครับทำการอมเย็บเลยนะครับ ตัวนี้เราจะไม่เข้าขอบเหมือนกับ ผ้าถุงหรือว่า กางเกงสแล็กนะครับ เราจะอมเย็บได้เลยนะครับ เย็บห่างจากขอบประมาณ 1/8 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ข้อสำคัญก็คือดึงขอบให้ตึงนะครับ ในขณะเย็บจะต้องดึงขอบให้ตึง ไม่งั้นขอบอาจจะมีอาการบิดนะครับ ถ้าขอบบิดแล้วงานจะไม่สวยเลยนะครับ กระโปรงนักศึกษาผืนนี้นะครับ มีการตัดชายด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ตัดชายให้ดูนะครับ แค่ให้ดูเฉพาะเอวนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ อาจจะได้ยินเสียงซ่าๆนิดนึงนะครับ ครับ ดึงขอบให้ตึงนะครับ ไล่ผ้าให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้ มีอาการกองนะครับ เราจะต้องวัดขอบอยู่เสมอ ขอบกับตัวกระโปรงนะครับ เราจะต้องวัดอยู่เสมอนะครับ อย่าให้ผ้าขาดผ้าเกินนะครับ ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ กดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะ มาหายๆนะครับ เพราะว่างานยุ่งนะครับ อาจจะมีประชุมบ่อยๆนะครับ ครับ ต่อไปเราก็เย็บกดขอบด้านในนะครับ เพื่อที่จะทับคิ้วมาตรงที่เราตัดหัวสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้เหลือขี้ด้ายไปถึงลูกค้านะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเย็บปิดขอบตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรา ติดตัวตะขอตัวเมียก่อนแล้วกันนะครับ จากผมเป็นจากคอมนะครับ เราสามารถกดปุ่ม ทีละฝีเข็มได้เลยนะครับ กดปุ่ม เย็บทีละฝีเข็มนะครับ เราก็สามารถสอยติดตะขอแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสอยมืออีกนะครับ ก็ ประมาณ 5-6 รอบก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แน่นนะครับ แต่เราจะต้องถอดตีนผีออกนะครับ เพราะไม่งั้นตีนผีก็จะเอียงนะครับ ครับเราก็ เหยียบลงครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็สามารถที่จะ กดตัดด้ายได้เลยนะครับตัวนี้ด้ายผมปรับตึงนิดหน่อยนะครับ ด้ายก็เลยหลุดนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ เล็งให้ดีนะครับ ไม่งั้นเข็มอาจจะหักได้นะครับ การสอยด้วยจักรแบบนี้ก็จะแข็งแรงนะครับ แน่น ไม่เหมือนกับเราสอยด้วยมือนะครับ เพราะว่าถึงแม้ด้ายบางเส้นจะขาดก็ยังติดอยู่นะครับ ไม่เหมือนสอยมือนะครับ ถ้าขาดเส้นหนึ่งก็คือไปหมดนะครับ ด้านนี้ไม่ถนัดนะครับ ขอกลับมาด้านนี้ดีกว่านะครับ ถนัดกว่า เราเหยียบลงตรงนี้แล้วก็กดตัดด้ายได้เลยนะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ ครับเดี๋ยวติดตีนผีเข้าไปก่อนนะครับ ไม่มั่นใจว่าจะเข้าตรงนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นตีนผีตะเกียบนะครับ ครับเราทับขอบมาจนสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะยื่นเข้าไปด้านในขอบนะครับ เราต้องเผื่อไว้นะครับ อย่าตัดของลูกค้าจนชิดเกินไปนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาที่ลูกค้าอวบขึ้นจะไม่สามารถขยายออกได้นะครับ จีบเขาสามารถขยายออกได้อีกหลายนิ้วนะครับ แต่ว่าขอบอาจจะหายนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตีนผีตะเกียบนิดนึงนะครับ ซึ่งจะเย็บง่ายกว่านะครับ ครับย้ำนิดนึงนะครับ เพื่อความแข็งแรง เย็บมาต่อก็ได้ตัวเดิมที่เราเลาะเลยนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ครับก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานเสร็จนะครับ งานที่เสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ไม่เบี้ยวนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ